ได้ยินข่าวว่า พรรคส้มจะโดนยุบพรรคเหรอครับ อืม ไม่รู้นะ ไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆอ่ะผู้สมัครประมาณ สามสิบสี่สิบ คนน่ะ ต้องคดีอยู่ อืมยังไม่นับคดียาเสพติดคณะคดีเว็บพนันแล้วก็มีเงินฟ่อนไปอยู่ในบัญชีสสของแต่ละคนน่ะ เออคือไต่จากไอ้กรณีเว็บพนัน ไต่จากกรณีเว็บพนันแล้วเว็บพนันน่ะไอ้เจ้าของเว็บพนันน่ะนะ ไอ้ที่โดนจับล่าสุดอ่ะ ปรากฏว่าพัวพันอยู่กับแกนนำหลัก ของพรรคด้วยนะและสนิทสนิทสนิทชนิดที่ลงพื้นที่ช่วยกันยังเป็นว่าเล่นอ่ะ เป็นเบอร์ต้นๆของพรรคที่ก่อตั้งครั้งแรกและเป็นเบอร์ต้นๆของพรรคที่ก่อตั้งครั้งที่สองและก็เป็นเบอร์ต้นๆของพรรคที่เปลี่ยนชื่อใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะคือมึงเป็นเบอร์ต้นเลยอ่ะ แล้วเงินหมุนอยู่ในบัญชี สี่ร้อยล้านโดย เป็นเจ้าของเว็บพนันน่ะ สารภาพแล้วเรียบร้อยว่าร่วมกับคนจีน แล้วก็เปิดเว็บพนันจริงๆแล้วก็ ยอมรับสารภาพโดยที่แม้ไม่สารภาพก็ ก็ไม่สามารถที่จะออกตัวไปทางไหนได้เพราะ บัญชีมันเป็นนิติวิทยาศาสตร์อ่ะ เออมึงเข้าใจปะ บัญชีอ่ะคือมึงมึงคือมึงเข้าใจปะมึงมึงคือเขาเรียกว่าอะไรวะ มึงต้องเหี้ยขนาดไหนอย่างเงี้ยตอนแรกจะคิดว่ามันมึงต้องโง่ขนาดไหนที่มึงแบบ เป็นเว็บพนันแล้วเอาบัญชีตัวเองไป ไปเป็นที่รับเงินนะ นอกจากนั้นแล้วเราจะไม่พูดคำว่ามึงต้องโง่ขนาดไหน เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าเอ้ยทำไมมึงไม่เลี่ยงเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเหมือนแบบเออแบบเอ้ยมัน มันจะกลายเป็นแบบส่งเสริมในทางที่ไม่ดีแต่ว่ามึงต้องเหี้ยขนาดไหนที่มึงแบบมึงมึงเลวถึง นึกนึกออกอุ้ยมองไม่เห็นจำกัดเหี้ยอะไรอีกอะ อ๋อคำว่าเหี้ย อะไรกูไม่ได้เปลี่ยนเส้นทางซะหน่อย สวัสดีค่ะทุกคน อ๋อพูดคำว่า อ๋อเมื่อกี้อ๋อมันเตือนฉันบอกว่า อ๋อ อ๋อพูดคำว่าสระเอฟไม่ได้ อ๋อหาว่าเราชี้ชวนไปทางอื่นไม่ใช่ ฉันกำลังพูดถึงเรื่องคดี ฉันกำลังพูดถึงเรื่องคดีที่นักการเมืองคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตผู้แทนเนี่ย นะเขาโดนจับไป สองคน ผู้สมัครคนหนึ่งเนี่ยเขตบางพลัดมั้งโดนจับ ไปข้อหาค้ายา ไม่ได้เทานะ เน่าเต็มพรรคเลยล่ะ แล้วก็ผู้สมัครอีกคนนึงเนี่ยเป็นอดีตสสด้วยเป็นสสมาตั้งสมัยสองสมัยแล้วมั้งแล้วอยู่เบอร์ต้นๆของของของพรรคนี้อ่ะเบอร์เป็นเบอร์ต้นๆเลยอ่ะ เออ อ๋อคือคืออาจจะคิดง่ายๆอ่ะว่าคงไม่มีใครทำอะไรมันได้เพราะมันอยู่ในมันมันอยู่ในกรรมาธิการใหญ่ มันมันคงคิดอย่างนี้นะ เออเออเออ อ่ะทุกคนสวัสดีค่ะ มาค่ะทุกคนกดไลค์กดแชร์ค่ะแชร์เท่าที่ได้นะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะทุกคนที่ห่วงสุขภาพดรมัลลิกา <laughs> เอาจริงไม่รู้จะใครเอาจริงไม่รู้จะเลือกใครเลยอีกประมาณใกล้ๆไคลแม็กซ์เดี๋ยวเธอจะรู้เองเธอไม่จำเป็นต้องมานั่ง คือตรองไปก่อนเธอพิจารณาไปก่อนดูเขาเล่นไปก่อน ดูเขาเล่นกันไปก่อนเธอดูแล้วดูเขาเล่นกันไปก่อนเดี๋ยวเธอก็รู้เอง เธอเชื่อฉันเดี๋ยวเธอก็จะตัดสินใจได้เอง แต่อย่าไปตัดสินใจเลือกด้วยความหวือหวาแต่เดี๋ยวเธอจะตัดสินใจได้เอง เออเชื่อฉัน คือคนเรามียุทธการยุทธการในการยุทธศาสตร์ในการตัดสินใจไม่กี่อย่าง นะคะหนึ่งตัดสินใจตัดสินใจตามความรู้สึกของตัวเองแต่เราต้องมั่นใจว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่มีความรู้ดีพอที่จะ ใช้วิจารณญาณนั้น นะคะสองตัดสินใจด้วยยุทธศาสตร์ชาติ ตัดสินใจด้วยยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์ชาติคืออะไรยุทธศาสตร์ชาติก็คือ เลือกยุทธศาสตร์ที่ จะไป เลือกยุทธศาสตร์เอาให้ชนะ เออถ้าเธอถ้าเธอคิดจะเลือกแบบยุทธศาสตร์เนี่ยมันจะมีพรรคให้เลือกอยู่ประมาณสามพรรค ที่ไม่คนใดคนหนึ่งอ่ะด้วยศักยภาพของมันเนี่ยมันมาแน่ เพราะฉะนั้นพรรคที่ได้อันดับหนึ่งอ่ะมันจะได้เป็นนายกทีนี้มึงอยากได้นายกแบบไหนมึงดูหน้าไอ้หัวหน้าพรรคของสามพรรคนั้น แล้วดูแคนดิเดตนายกของสามพรรคนั้น เธอเข้าใจไหม เธอดูแคนดิเดตนายกของสามพรรคใหญ่นั้น แล้วเธอจะรู้ว่าเธออยากได้นายกแบบไหนพอเธออยากได้นายกแบบไหนแล้วดูหน้าว่าเธอจะได้รัฐมนตรีแบบไหน เธอจะรู้จัก character ของรัฐบาลชุดหน้าได้เลยคือมันเป็นรัฐบาลผสมอยู่แล้วแต่ว่ามันจะผสมกับใครแค่นั้นแหละ แต่มันจะต้องมีพรรคใหญ่อยู่หนึ่งพรรค อันนี้เขาเรียกว่าเลือกตามยุทธศาสตร์ถ้าเลือกตามยุทธศาสตร์มีอยู่สามสีแค่นั้นแหละที่มันจะได้อันดับหนึ่งสองสามอ่ะมันจะเรียงกันสามอันดับ พอเรียงกันสามอันดับเสร็จเนี่ยมันจะมีอันดับหนึ่งเนี่ย ชิงจัดตั้งก่อน และจะมีอันดับสองเนี่ยชิงจัดตั้งแข่งแล้วจะมีอันดับสามเนี่ยชิงตัด ชิงจัดตั้งได้ด้วยมึงเข้าใจยัง เออเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย มันไม่มีสวที่จะไปโหวตช่วยแล้วนะ มันจะต้องใช้มือสสในสภาเกินสองร้อยเจ็ดสิบหกคนเกินกึ่งหนึ่งอ่ะเออเกินเกินสองร้อยห้าสิบคนเกินกึ่งหนึ่งเพราะสสมันมีห้าร้อยคน ใครที่มีสสรวมเสียงได้เกิน กว่ากึ่งหนึ่ง นะคะเกินกว่ากึ่งหนึ่ง ก็ประมาณ เกินกว่ากึ่งหนึ่ง ก็ได้จัดตั้งรัฐบาลก่อนเลยคือมึงจะต้องจะต้องเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเกิดคุณได้สสนะคะไม่ถึงครึ่ง ไม่ถึงครึ่งนะคะคุณก็จะต้องไป รวมพรรคอื่นอยู่ดี ยังไงมันก็ต้องรวมกันเธอเข้าใจปะเออ มันมันมีอยู่แค่คือทำไมมันเหลืออยู่แค่มันมีอยู่สามพรรคใหญ่ที่เพราะว่าอะไรดรมัลลิกาเป็นนักข่าวการเมืองเก่า อันเนื่องมาจากว่า เราจะดูที่ผู้การส่งผู้สมัครลง มันจะมีพรรคการเมืองไม่กี่พรรคที่ส่งผู้สมัครครบสี่ร้อยเขต การส่งผู้สมัครครบสี่ร้อยเขตเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่พรรค พอส่งครบสี่ร้อยเขตเนี่ยอัตราในการได้คะแนนเนี่ยมันจะมากกว่าพรรคการเมืองอื่นโอกาสมันที่มันจะได้คะแนนมากอะนะคะอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือ การส่งบุคลากรลงบัญชีรายชื่อ มันจะได้กระแส ด้วยได้ ได้กระแสได้ได้ได้คะแนนพรรคด้วยได้คะแนนสสเขตด้วยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะดูที่ตรงนั้นด้วยเธอนึกออกใช่ไหมกลไกการเลือกตั้ง เออ สมมุติว่าสสเขตนี้เลือกแล้วได้กี่คน ส่วนคะแนนพรรคเนี่ย <coughs> มันจะได้บัญชีรายชื่อกี่คนแล้วมันเอามาบวกกัน เธอเข้าใจยัง เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ย พรรคใหญ่มันก็เลยได้เปรียบ พอไปดูที่พรรคใหญ่เสร็จฉันก็ไปดูที่ว่า สรรพกำลังเนี่ยกำลังคนไม่พอไปดูกำลังกระสุน กำลังคนเสร็จไปดูกำลังกระสุนกำลังกระสุนเสร็จไปดูกำลังของแกนแกนนำหรือว่าหัวคะแนน เออเข้าใจปะ แล้วถ้าเกิด <coughs> หัวคะแนนเนี่ย นะคะ ที่อีสาน อันดับหนึ่งภาคเหนืออันดับสองภาคใต้อันดับสาม นะคะแล้วก็มาที่กรุงเทพมหานครและภาคกลางแล้วก็ภาคกลางแล้วก็กรุงเทพมหานครแล้วไปดูลำดับเลยว่าภาคไหนมีมีประชาชนเยอะกว่า อีสานมีประชาชนเยอะกว่าอันดับสองลงลงมาคือภาคเหนือ แล้วคุณไปดูซิว่าพรรคการเมืองเนี่ย ที่มีสัดส่วนคนลงสมัครแล้วเป็นบ้านใหญ่เป็นฐานเก่า คะแนนกึ่งหนึ่งชนะไปแล้วเนี่ย หัวคะแนนเนี่ยสามารถควบคุมคะแนนในหมู่บ้านได้เนี่ยเธอไปดูว่าพรรคอะไร เพราะฉะนั้นมันจะเรียงแบบนี้เลยมันจะเห็นชัดมาก อีสานเนี่ยมีสสทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ่อ <coughs> ทั้งหมดยี่สิบสองกี่จังหวัดวะ หนึ่งร้อยยี่สิบสองเขตมั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเขตอ่ะอีสานอ่ะ เออประมาณนี้จริง ยี่สิบสองจังหวัดยี่สิบสองจังหวัดแล้วก็บางจังหวัดมีสิบเอ็ดเขตบางจังหวัดมีสามเขตบางจังหวัดมีหนึ่งเขตบางจังหวัดมีสี่เขตบางจังหวัดมีห้าเขต รวมแล้วประมาณมีสสประมาณร้อยกว่าคน ภาคอีสานทั้งภาคมีสสประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนประมาณ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย ทีนี้ก็ต้องมาดูอีกดังนั้นเนี่ย ถ้าอีสานเนี่ย เธอดูเลยว่าแข่งกันกี่พรรค อีสานแข่งกันอยู่สองพรรคเอง เออ ภาคเหนือแข่งกัน อยู่ประมาณสามพรรค กรุงเทพเนี่ยแข่งกันอยู่สองพรรค ที่เหลือคือคะแนนตัด กระจายคะแนนกระจายอ่ะ ภาคกลางเนี่ย ก็กระจายส่วนภาคใต้อ่ะ ก็แข่งกันอยู่ประมาณ สามพรรค เออแล้วที่เหลือคือคะแนนมันกระจัดกระจาย โอเคฉันเล่าสู่กันฟังเฉยๆในฐานะที่เออเราเป็นนักการเมืองเก่าที่เราพอจะรู้ คือคือเหมือนแบบนั่งอยู่ตรงนี้สามารถนั่งทางในเห็นหน้านายกรัฐมนตรีได้แล้วอะตอนนี้ เอางี้ทีนี้ <clears throat> ประเด็นก็คือ ถ้าเกิดบางพรรคมันชนะเลือกตั้งมันจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่ และพรรคอันดับสองเนี่ย จะชิงกันจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างไร แล้วพรรคอันดับสามจะโดนส้มหล่นเพื่อที่จะ ได้ขึ้นมาเป็นรัฐบาลไหมมันจะเรียงกันแบบนี้เห็นหน้าค่าตาดังนั้นถ้าเกิดเลือกเนี่ยถ้าคุณเลือกแบบ พรรคที่คุณชอบผู้สมัครที่คุณใช่หรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นในลักษณะจินตนาการของคุณนะนะ เธอก็ต้องชั่งน้ำหนักว่าคะแนนเธอจะทิ้งน้ำหรือเปล่า คะแนนทิ้งน้ำแปลว่าอะไรคะแนนทิ้งน้ำแปลว่า กาไปก็ไม่ชนะอ่ะ พรรคที่ฉันชอบกาไปเสือกไม่ชนะสมมุติเฉยๆเพราะฉะนั้นมันจะเลือกแบบว่าหนึ่งเธอจะเลือกแบบยุทธศาสตร์ ว่าจะเอาใครไปขี่ใครเอาใครไป ขิงใครเอาใครไปชนะใคร โดยที่คนที่เธอเลือกเธออาจจะไม่ชอบ พรรคที่เธออาจจะไม่เคยกามาก่อน แต่เธอจะเลือกเพื่อให้มันเป็นยุทธศาสตร์อ่ะอันนี้ที่หนึ่งอันนี้คือเลือกด้วยยุทธศาสตร์อันที่สองคือเลือกแบบที่เธอชอบ มันจะเป็นยุทธศาสตร์อะไรช่างแม่งเหอะแต่กูจะเลือก ตามจริตกูอ่ะอ่ะอันที่สองส่วนอันที่สามก็คือ กูจะเลือกเพื่อที่จะ ให้พรรคเล็กเนี่ยแม่งเข้าไปตอดคะแนนเข้าไปอยู่ในสภาได้เพื่อเป็นปากเสียงแทนกูอย่างน้อยก็คนสองคนก็ยังดีวะ อย่างเงี้ย เออคือแล้วแต่มึงจะเลือกแบบไหนคือ คือบางมันคนมันคิดไม่เหมือนกัน เวลาคนมันถึงทะเลาะกันไงทัศนคติทางการเมืองเพราะว่าวิธีคิดมันไม่เหมือนกัน เออมันถึงทะเลาะกันเพราะว่าวิธีคิดมันไม่เหมือนกันบางคนคิดแบบยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่บางคนคิดแบบตามใจตัวเองบางคนคิดแบบตอบแทนบุญคุณ อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็แล้วแต่ นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> อ่ะทุกคนตอนนี้ดร.มัลลิกาขออนุญาตปักหมุดสองสามอย่างนะมันมีลิปกับมีสบู่ดำนะที่ ราคาเอ่อลิปสบู่ดำแล้วก็มี ราคาโปรโมชั่นน่ะที่เหลือมันจะเป็นตะกร้าตะกร้าโปรมันหมดเดี๋ยวกำลังจะทำตะกร้าโปรเพิ่มให้อีกนิดนึงตัวนี้จะเป็นครีมกันแดดแบบพกพาง่ายนะคะครีมกันแดดตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นลดแล้วจากสามร้อยห้าสิบเก้าเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทตัวนี้จะเป็นกันแดดอะไรเป็นกันแดดที่ผสมรองพื้นจ้ะ เป็นกันแดดที่ผสมรองพื้นแล้วจ้ะนี่แบบนี้ <coughs> เป็นกันแดดที่ผสมรองพื้นเนี้ยเนื้อเนี้ยมันเกลี่ยง่ายเนี้ยมันเกลี่ยง่าย เนี้ยมันเกลี่ยง่ายจ้ะ กันแดดผสมรองพื้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะควักให้ดู เดี๋ยวจะควักให้ดูนะนี่เดี๋ยวเทอันนี้ให้ก่อน เดี๋ยวเทลง เทลงอันนี้ เดี๋ยวควักให้ดู เดี๋ยวควักให้ดูเลย อืม ต้องเอานี้วางเพราะว่าเดี๋ยวมันมองไม่เห็น สินค้าเพราะว่าโต๊ะโต๊ะกระจกมันเป็นโต๊ะกระจก มืดดำ <coughs> พรรคที่เคยเลือกมาตลอดชีวิตก็เลือกไปก็อาจจะไม่ชนะ แล้วก็ไม่รู้จะไปเป็นอะไรที่ไหน อะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ คือเธออาจจะมีความรู้สึกว่า มันไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมและขณะเดียวกันก็พรรคที่คิดว่าจะชนะ จะไปเติมคะแนนให้เขาก็มีความรู้สึกว่าแอนตี้บางอย่างไม่อยากไม่อยากเลือกอะอะไรเงี้ยก็รู้สึกรังเกียจ คือกระอักกระอ่วนถูกไหมส่วนจะไปเลือกอะไรที่มันเป็นสีสันใหม่ๆแม่งเสือกมีแต่โจรเต็มพรรคอีกอะไรเงี้ยหันไปทางไหนก็เจอแต่ นักการเมืองเทาไม่เทาก็ดำไม่ดำก็ แม่งด่างเลยอะ อืม เธอรู้สึกเหมือนฉันนั่นแหละเพียงแต่ฉันก็พอจะเข้าใจว่า ฉันมียุทธศาสตร์ในการจะเลือกอย่างไรแต่ว่าเออฉันจะไม่บอกพวกเธอเพราะว่ามันเป็นเสรีภาพทางความคิดเห็นของฉันเองแล้วฉันเป็นประชาชนเฉยๆฉันไม่ได้เป็นหัวคะแนนใครแล้วก็ไม่ได้มีใครมาจ้างให้ฉันไปเป็นหัวคะแนนเข้าใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นฉันก็เลยคิดว่าพวกเธอดูเขาแสดงเอาเองก็แล้วกันแต่ว่าฉันจะฉันฉันจะคิดในใจของฉันว่าเออฉันฉันต้องทำอย่างไรประมาณอย่างเงี้ยฉันรู้ฉันรู้ตัวฉันแต่ฉันไม่อยากจะ ไปไปชี้นำโดยก่อนก่อนเวลาอันควรเพราะเดี๋ยวพอใกล้ๆเดี๋ยวเธอจะตัดสินใจได้เองอ่าแล้วแล้วพอพอพอเธอฟังการชี้นำของฉันเสียก่อนพอถึงเวลาเธออยากจะตัดสินใจอ่ะเดี๋ยวเธอจะอึดอัด เออวันนี้วันที่ วันที่สิบเจ็ดแล้วเหรอ ตอนนี้ศูนย์นาฬิกา เดี๋ยวเราจะจัด flash sale ตอน ศูนย์นาฬิกาห้าสิบนาทีนะ ศูนย์นาฬิกาห้าสิบนาที มันมี flash sale มันมีสินค้าหลายตัวที่มันหมด เอ่อ หมดโปรหมดโปร ตะกร้าโปรหมดแล้วเดี๋ยวเรากดตะกร้าโปรให้ใหม่ ตะกร้าโปรหมดค่ะทุกคน แป้งผ่องยังไม่มานะที่รัก มีคนขอโปรแป้งผ่อง แป้งผ่องยังไม่มานะ แป้งผ่องยังไม่มาเลย อ่า พอดีขายขายแป้งผ่องแล้วโซเอาไปเร็วก่อนเวลาอันควร ปรากฏว่า ลูกค้าถามหากันเพียบเลยตอนนี้ ทุกคนสวัสดีฮะ คือฉันจะโปรโมชั่นครีมเหลือสองร้อยเก้าสิบ ฉันก็เลยมานั่งทำตะกร้าให้เธอเลย เออนี่ฉันทำโปรโมชั่นให้เองเลย นะเธอจะได้แบบสะดวก ลดไปเลย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะเธอนึกดูอ่ะฉันทำตะกร้าเลยอ่ะลดไปเลยอ่ะลดไปเลยอ่ะไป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  ลดไปเลยปึ้ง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  บันทึกสำเร็จจบ อ่ะเดี๋ยวเจอกันตอน เที่ยงคืน ห้าสิบนาทีเดี๋ยวโปรขึ้นค่ะ เที่ยงคืนห้าสิบนาทีเดี๋ยวโปรขึ้นนะคะ อืม มาทุกคนไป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  ขอถามผู้รู้หน่อยถามว่า สีแว่นสวยค่ะใช่ค่ะ แว่นสีนี้มันจะมีหลายสีมากแว่นแว่นรุ่นนี้ดรมริกามีหลายสีไม่รู้เอาไว้ไหนมั่งเออนี่ มีแว่นทุกสี อืม มีแว่นทุกสีค่ะ มองไม่ค่อยเห็น มองไม่ค่อยเห็นค่ะ เพราะว่าสายตายาว ต้องคอยเช็ดแว่น จริงๆมีกระดาษเช็ดแว่นบางที เอาไปวางไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ ในห้วงเวลานี้นะคะอ่ะทุกคน ฉันมีตัวลิปสติกแล้วก็มีตัว อ่ะต่างๆอ่ะตัวนี้ตัวนี้ไม่ต้องรอราคาเฟลราคา flash sale เพราะว่าอันนี้ flash sale อยู่แล้วนะคะเหลือสองร้อยเก้าสิบบาท จัดไปเลยค่ะ มีใครอยากจะถามอะไรดรมริกาถามได้เลยนะคะถามนอกเรื่องได้ใดๆได้เดี๋ยวจะพยายามเลี่ยง เอ ไอ ให้มากที่สุดในการที่จะตอบคำถามเพราะบางที เอ ไอ อ่ะมันก็แบบว่าค่อนค่อนข้างที่จะจับสังเกตเยอะมากเลย สีฟ้าก็สวยค่ะใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าต้องการการเมืองเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องการทั้งอะไรนะ ไม่ต้องการทั้ง <laughs> โอ้ยค่ะค่ะคุณพี่ ลิปวันนี้มีโปรไหมครับ อ่าลิป มีโปรค่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวตะกร้าโปรมันจะขึ้น อ่าเดี๋ยวตะกร้าโปรลิปมันจะขึ้นนะคะ หมายถึงตัว อืมกูกูกดเพิ่มแม่งเลยอัตโนมัติเลยอะ มีสินค้าเพิ่มไปอีกอะ live stream อะมึงเอาไป